ล่าสุดพิธีกรดังอย่างมดดำคชาภาหนึ่งในพิธีกรที่ทำรายการอยู่ช่อง GMM ยี่สิบห้า อย่างรายการแฉก็ได้ออกมาชี้แจงอธิบายเพิ่มเติมว่าจากข่าวและคนสอบถามถึงช่อง GMM ยี่สิบห้า กราบขอบคุณทุกท่านที่ติดต่อให้มดดำและทีมงานไปร่วมงานด้วย ใช้คำว่าเยอะสุดตั้งแต่อยู่ในวงการบันเทิงมาเลยค่ะ กราบขอบพระคุณจากใจจริงๆค่ะ แต่ก่อนอื่นขออนุญาตเรียนชี้แจงเรื่องช่อง GMM ยี่สิบห้า กับทุกท่าน ในฐานะพนักงานและคนทำงานช่อง GMM ยี่สิบห้า ช่องจะไม่มีการปิดช่องหรือยุติการออกอากาศแม้แต่นาทีเดียว และที่สำคัญทาง GMM ที วี ยังคงผลิตละครใหม่ เจ็ด วันให้กับช่อง GMM ยี่สิบห้า Thailand ส่วนรายการแฉยังอยู่ GMM ยี่สิบห้า ไม่มีการย้ายช่องไปไหนทั้งสิ้น และพวกเรายังมีรายการแฉแต่เช้ากลับมาอีกครั้งหนึ่ง และมีรายการใหม่ที่ช่องกำลังจะขึ้นมาอีกรายการหนึ่ง ขอเรียนว่าช่อง GMM ยี่สิบห้า ไม่มีการยุติการออกอากาศ จึงเรียนมาเพื่อทราบ กราบขอบพระคุณสำหรับทุกท่านที่เป็นห่วงและให้โอกาสเสนอมามากมาย มากมายจนไม่รู้จะขอบคุณยังไง เมื่อมีโอกาสขอไปรับใช้ทุกท่านจริง กราบขอบคุณลูกค้าผู้สนับสนุนช่อง GMM ยี่สิบห้า Thailand มาโดยตลอด โปรดมั่นใจช่อง GMM ยี่สิบห้า ปีหน้าสนุกครบทุกรส